โอเคหวัดดีพี่น้องเบล น้องเลือกกำเดาไรมาเชียวเร็ว ว้าว เกมผีไทย กลายเป็นเกมออนไลน์แล้วนะผมเกมแบบว่า สี่ วี หนึ่ง นั่นเองนะผมนะก็โอเคเอานะครับที่ผมคราวพัวผม newzkung นะวันนี้อยู่เกมใหม่ที่มีชื่อว่า Home Sweet Home Survive แน่นอนใน Beta Test เองนะผมที่ได้ key มาจาก โอ เอส เองนะผมก็ขอบคุณ โอ เอส มากที่ทำการส่ง key มาให้แล้วก็มี key สำรองด้วยไหมแจกเพิ่มเติมเองนะผมวันนี้ผมจะมาแจก key กับคนที่ดูคลิป newzkung เยอะๆแน่นอนในช่วงนี้นะผมก็คือติดตามคลิป newzkung แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งของไอ้ key อ่ะอยู่ในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่เคยลงไปในช่วงวันที่หกถึงแปดเองนะผมอยู่สามคลิปเองนะผมคลิปหรือไลฟ์ที่เล่นในช่วงนี้นั่นเองนะผมใครที่ได้ติดตามคลิปหรือตามไลฟ์อาจจะได้เห็น key ผมมาแล้วบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคผมปรับเป็นไทยเรียบร้อยนะผมก็คือกดที่ฟันเฟืองทางซ้ายแล้วก็เลือกหัวข้อที่ห้านี่นะผมจะมีเนี่ยตรงเนี้ยในการปรับภาษาไทยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ปรับเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาดูตัวเกมแบบเป็นไทยๆกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาลองกันที่โหมดการเล่นก่อนเลยนะผมมันจะมีโหมดสอนเล่นอ่าโหมดสอนเล่นผีนะโอเคภารกิจของผีนะผมคือการปกป้องพิธีกรรมแล้วก็ฆ่าทุกคนซะให้หมดนั่นเองนะครับผม <laughs> น้องเบลตอนนี้เราเล่นเป็นน้องเบลปะเนี่ยไม่ใช่ว่ะเล่นเป็นใครวะเนี่ย โอเคเป็นพี่ล่ำใหญ่นะผมตาแดงๆผมมาเป็นไฟโอเคมีมีฝั่งเซิร์ฟเวอร์หนีไปเรียบร้อยนะผมด้วยแต่เกมมันมืดจังวะค่อนข้างมืดอยู่นะโอเคอันนี้สอนเดินก่อนนะผม เอส ดี ในการเดินผมปรับค่าสว่างสว่างนะแกมมาเนี่ยโอเคเขาปรับสูงๆนะโอเคจะได้เห็นเต็มๆเนี่ยโอ้สว่างนี่ไงจะได้หลบไม่ได้นะผมโอเคใครอยู่ไหนก็นี่ถีบมาโอเคเนี่ยข้างหน้ามีควัน <laughs> บังด้วยกดคลิกขวาหรือกด อาร์ ในการอ๋อเปิดเกราะล้างสถานะอาการความเสียหายได้ด้วยแน่นอนโอเคมันมันควันหนาใช่ไหมอ๋อสถานะอ๋อไอควันนี่คือสถานะอ๋อ บางทีตัวละครเราโดนแบบ ปาปาควันใส่แล้วติดควันยาวๆอ๋อโอเค อืม ไอพวกนี้ป้าเนี่ยมันจะมีพวกใหญ่ๆขาวๆนะผมเราต้องกดเกียร์คลิกขวาในการติดสถานะกันความเสียหายนะผมซึ่งตอนเนี้ยทางซ้ายเห็นปะตอนนี้ skill เรา delay อยู่นั่นเองนะผมเราเนี่ยไม่ได้ไหมติดอ๋อติดไฟไหม้อะไรเงี้ยอืม อาจจะมีสถานะหลายอย่างที่เกิดขึ้นได้แต่ที่เซอร์ทำได้กับฮันนั่นเองนะผมด้วยมากมายอืมน่าสนใจน่าสนใจ หลบน่าจะมีอะไรที่ตัวละครมี skill หลายตัวที่น่าสนใจนะผมตอนนี้ยังยังใช้ skill ไม่ได้ไงเราก็ดูตัวเองกันนะโอเคนี่ใครเนี่ยพี่เป็นใครเนี่ย <laughs> เราไม่ใช่เจเบลนะเราเป็นใครไม่รู้นะโอเคตัวนี้มีเกาะนะผมด้วยโอเคคลิกขวาเนี่ยอ่าได้แล้วโอ้เรียบร้อยแม่ไปไหน ต้องให้ตัวละครเซอร์เขาวิ่งหนีก่อนนะผมให้โอกาสเขาหนีก่อนโอเค ต่อไปกด shift ในการล่องหนได้โอ้ skill ล่องหนนะครับผมเห็นออร่าคนเราล่องหนได้ด้วยอ๋อตำแหน่งคนเพิ่มหาใครไม่เจอกด shift ในการล่องหนแล้วก็ดูตำแหน่งได้แล้วก็ถ้าเกิดทำอย่างอื่นเช่นทำลายประตูอะไรเงี้ยก็ล่องหนหายโอเคอันนี้เป็นทุกตัวใช่ไหมคือล่องหนน่าจะทุกตัวนะเพราะเนี่ยเป็นเบลก็เป็นได้นะโอเคนะครับผมโอเคกด shift ในการเนี่ยเข้าหมดนี้เนี่ยเห็นนะเมื่อกี้นี้โอ้เดี๋ยวอ๋อแต่ไวนี่ไงตรงนี้ป้าเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะผมกด shift อีกทีนะ เมื่อกี้อยู่นี้ปะนี่โอเคเนี่ยหูหู ออกมา ออกมาที่เจ๊ยูทีเปิดปะเนี่ยกด E ทำลายได้อ๋อนี่ไงอ๋อ กดโอเคคลิกซ้ายในการฟาดนะโอเค อ๋อเนี่ยมีเสียงกรีดร้องด้วยอ๋อมันจะขึ้นหูโอเคอืม ว้าโอเคทำลายมันก็จะแบบโผล่หน้ามาหวัดดีจะไปไหนอันนี้ติดอะไรมีกรอบปะติดไม่ให้ไปว่ะเดี๋ยวนะอันนี้ทำลายเนี่ยสร้างทางอูกำแพงเพิ่มโอเคกด R อ๋อให้ R กดใช้ skill โอเคปึ๊บ เนี่ยลากมาหาไกลแล้วก็ทึบซ้ำอ๋อแล้วก็ได้แต้มด้วยนั่นเองนะครับผม จะไปไหนแก โอเคต้องเอาอย่างนี้นะผมต้องอยู่ระยะที่แบบว่าปาตะขอได้เลยนะผมโอเคตอนที่มันไม่แดงนะผมไม่แดงโอเคแล้วกด R นั่นไงเออแล้วอย่างนี้โอ้โห พอจัดการพวกชีวิตเสร็จแล้วสามารถกด E ในการประหารได้นะ กำจัดแล้วยังต้องประหารต่อด้วยนะโอเคคือกำจัดนี่คือล้มอ๋อล้มน่าจะล้มเฉยๆนะผมว่าเมื่อประหารแล้วจะใช้เวลาน้อยฟื้นเลือดให้กับผีมีเลือดด้วยเหรอผีเนี่ยประหารก็คือกด E เอาหายไปนะหายไปเลย คือการเขมือบได้เนาะแบบง่ำเรียบร้อยอร่อยโอเคปรับเป็นฝั่งของพ่อชีวิตก่อนนะโอเคดูฝั่งคนด้วยอ่านี่มีติมด้วยไหมน่าจะใช่ติมนะโอเคมาลองสอนเล่นโหมดคนบ้างนะผมจะได้รู้ระบบเกมฝั่งคนบ้างว่าต้องทำอะไรได้บ้างมี skill อะไรช่วยเหลือฝั่งคนบ้างในนะผมโอเคภารกิจพวกชีวิตในน้องก็จะมีเป็นแบบหาของทำพิธีกรรมเนี่ยจะมีธูปมีอ๋อไอตะปูใช่ไหมที่ต้องใช้งานทำพิธีสามครั้งอ๋อในการใช้งานการพวกวิญญาณที่ผูกกับด้ายแดงนั่นเองนะผมแล้วก็ออกจากนิวรณ์หรือไม่ก็ก็ฆ่าผีอ๋อ ทำพิธีเสร็จแล้วก็จัดการฆ่าผีได้ถึงจะมีแถบเลือดผีนั่นเองนะผม โอเคเนี่ยเราเล่นเป็นรอบนี้เป็นน่าจะ เจนางเอกนะผมชื่อแล้วว่าลืมโอเคเจ๊มาแล้วฮะ เจ๊มาวิ่งหนีฮันแล้วฮะโอเคจะมีสอนต่อคือ ประตูสามารถถ่วงเวลาผีได้นะโอเคที่แบบเป็น skill ที่เห็นทีบนะนะผมก็คือตอนนี้เราได้เปิดประตูเพื่ออ่ารอผีมาใช่ไหมแล้วก็ปิดประตูโอเคสอนเฉยๆก่อนนะผมเนี่ยจะมี item พวกนี้ปะกด E เก็บ item ได้มีไม้หวายเสกนะโอเคต้องเอาเสียศูนย์จุดหนึ่ง damage นะผมแล้วก็ stun ศัตรูได้นั่นเองนะโอเคของ stun นั่นเองนะเนี่ยมีแทงแทง stun <laughs> เป็นแบบดาบแดง <laughs> มุรามาสะโอเคกด G ทิ้ง item ได้คือสมมติเราต้องการอย่างอื่นก็กด G ทิ้งได้แล้วก็ กดอ่าอะไรวะน่ะ spacebar โอเค spacebar ในการอ๋อบอกตำแหน่งรวมตัวได้เหรออ๋อโอเคคือการหันตำแหน่งแล้วก็กดเนี่ยกดตำแหน่งที่เราอยู่โอเคกด spacebar ในการ mark จุดที่เราอยากให้เพื่อนอยู่อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจดีโอเคแล้วไงต่อส่งสัญญาณแล้วเนี่ยส่งแล้วอ่ะฮัลโหล <laughs> ผมผมไปต่อไม่ได้ครับผม game มัน bug <laughs> bug tutorial ด้วย
ออกไป
โอเคโอ้โหโอ้ย
ถอยออกไปนะอีผีบ้า
โอ้โหมีเสียงตัวละครพูดด้วย <laughs> ถอยไปนายผีบ้าอะไรเนี่ยโอเคงั้นผมจะช่างมันแล้วผมจะลองไปมั่วๆดูของจริงเลยแล้วกันนะครับผมโอเคตัวละครฝั่งคนจะมีอยู่สี่ตัวเนี่ยที่เล่นได้นะผมก็จะมีเนี่ยมีฐานะแถบเลือดความชำนาญพละกำลังนะโอเคเหมือนกันในหนมมีติมมีน้องนิพาอือหือ มี skill เหมือนกันด้วยมีเนี่ยอ๋อเจนนะใช่เจนเจนนะผมกว่าที่สอง แล้วก็มีนาเป้ลุงยาวเนี่ยนะโอเค ยามไม่เหงาด้วยว่ะ น่าสนใจโอเค skill ลุงยามคือยามไม่เหงานะโอเคสามารถเห็นออร่าของผู้ช่วยคนอื่นได้อ๋อคือเห็นตำแหน่งเพื่อนทุกทีเนี่ยอ๋อโอเคทักษะเราปลดตามเวลได้อ๋อเพิ่มทักษะอื่นมากมายแล้วก็เลือก skill ได้นั่นเองนะผมโอเคของเจนจะมีทักษะที่เรียกว่าโอกาสที่สองนะผมคือเมื่อตายแล้วมีผู้รอดชีวิตคนอื่นมาเก็บวิญญาณไปชุบเป็นเวลาเก้าสิบวินาทีสามารถชุบชีวิตตัวเองได้โดยได้เลือดครึ่งหนึ่งหากผู้รอดชีวิตคนอื่นชุบชีวิตได้จะได้เลือดเต็มเหรอสายเผื่อตายนั่นเองนะผมแล้วก็ตัวน้องนิพาจะเป็นตัวที่เป็นโลลีที่ขนาดผิวในร่างล่องหนจะเห็นลางๆอ๋อน้องเห็นผีโอเคไอ้ส่งสัญญาณตำแหน่งทุกห้าวิเป็นตัวไว้สับเผื่อเจอกรณีฝ่ายศัตรูล่องหนนั่นเองนะผมก็ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในการมองตำแหน่งได้ที่ดีโอเคตัวติมคือ skill มีดนวโลหะอ๋อ skill ที่เสกมีดออกมาใช่ไหมเมื่อไม่ถือ item ยี่สิบห้าวิจะเสกมีดออกมาหากปาถูกผีจะทำให้ผี stun ชั่วโอ้ ถ้าที่ดูตอนนี้ไม่มีตัวละครเลือดเยอะนะผมมีแต่เลือดแต่ว่าหนึ่งขีดสองขีดก็คือผู้หญิงหนึ่งขีดชายสองขีดพละกำลังก็จะเน้นไปที่ตัว อ่าโอเคเจนก็พละกำลังเยอะเนี่ยเขาชนะก็เยอะด้วยโอ้ฮะเราเล่นเป็นโลลิแล้วกันเนาะโลลิหน้าตาน่ารักน่าชังดีมาผมไม่รู้ว่าฝั่งคนหรือฝั่งผีจะมีคนเล่น เยอะน้อยแค่ไหนกันแน่ผมลองฝั่งกดลองลองดูกันแล้วกันนะผมว่า จะมีหาห้องได้หรือไม่แล้วกันนะครับผมโอเคถ้าที่ผมดูรู้สึกว่ากดเข้าเกมไปได้นะผมพอขึ้นคำว่า ready ไหมต้องกดคำว่า ready ด้วยนะผมผมเชื่อว่ามีหลายคนไม่กด ready แล้วมันจะอยู่สถานะรอคนอื่นเล่นตรงเนี้ยไปนานมากจนกระทั่งดับไปแล้วก็ไม่ได้เล่นนะผมตอนนี้ที่ผมเจอสถานการณ์นี้คือ ผมผมเดาว่าไม่ใช่เพราะเซิร์ฟไม่ได้เถียงแต่เพราะว่า ไอ้คำว่า ready ต้ามาเกนเนี่ยไม่ชัดเจนพอที่จะบอกว่าให้คนกด ready ซ้ำอีกทีหนึ่งนะผมมันเลยมันเลยเหมือนกับว่ามีคนถึงหน้านี้แล้วก็คงไม่กด ready อ่ะมันคงคิดว่าพร้อมแล้วมั้งอะไรเงี้ยเพราะผมเดาแล้วเพราะปุ่ม ready มันเล็กมากอ่ะผมก็กดเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันนั่งเนี่ยรอคนอื่นเขาแล้วก็เน่ารอบที่สี่แล้วนะผม เนี่ยมันดูไม่ออกว่ามันก้นกด ready อ่ะเข้าใจใช่ไหมผมผมว่าผมผมสื่อถูกนะผมว่าผมเดาถูกว่าที่ผมที่ผมกด เจอ match แล้วแต่ ไม่ได้นาทีเพราะอะไรกันแน่นะผมเพราะว่าไม่กด ready กันเพราะมันดูยาก อันนี้ผมลองชวนคนที่รู้จักกันแล้วคุยกันเรื่องเกมนี้นิดนึงนะผมดูโดยการ copy ตัวเนี้ย อ่า match ไอ ดี ไปแล้วก็ไปใช้งานในนมเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าได้ไหมลองกดพร้อมดูนะผมเนื่องจากเราหาห้องไม่ได้นะผมผมเลยต้องมาเล่นกับกับเขา <laughs> สองต่อสอง ชิบหาย ชิบหายอันนี้คือเราอยู่คนเดียวใช่ไหม โรงพยาบาลล้างคนก็ล้างคนด้วย โอ้เชี่ยคนเดียวจริงๆด้วยคนเดียวจริงๆด้วยโอเคเนี่ยมี item โอเคมีน้ำมนต์นะผมลืมดูคิดเดี๋ยวนะมีเขาบอกว่าทำไงนะ บังการมองเห็นสามวิเนี่ยตัวบังการมองเห็นแล้วก็มีเครื่องดื่มเติมพลังกายออกวิ่งแล้วไม่ลดห้าวิในหน่อเหมือนของเก็บได้ทีละชิ้นเนาะผมว่าน่าใช่ โอเคต้องหาห้องพิธีกรรมนะผมโอเคมีไม้เสกหวานแล้วก็เปิดหีบได้นะโอเคโอ้ กดโอเคโอ้โอ้โอเคกดซ้ายขวาได้โห ระบบคล้ายๆในไอเดนอะไรนี่แหละนะผม น่ากลัวจังน่ากลัวเหลือเกินผมรู้สึกกลัว มุมกล้องมันแบบเห็นลำบากได้คลิกซ้ายโอเคอู้เนี่ย ไอ้บ้า ใจเย็นโอเคอุ้ย อะไรวะ อย่าอย่านะผีอีผีบ้าอย่านะ มีซ่อนในตู้ได้นะโอเคเนี่ยกด E ซ่อนได้นะโอเคอืมเอาว่าคิดว่าเป็นสอนหมดสอนเล่นในกันนะผมตอนนี้ ไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นไอ้บ้าผีบ้า อย่าจะทำลายเรา no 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 อย่ารังแกเราอย่ารังแกเราโอเคมีมุดโอ้โหมุดท่อได้โอ้มุดไปไหนอะ ไปไหนวะ โอเคน่ากลัวนะ กัดใช้ได้อยู่นะผมโอเค เดี๋ยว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 อย่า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 ไอ้โกงเราไอ้โกงเราไอ้ผีบ้าไอ้โกงเราอย่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอีบ้าเนี่ย อย่าอย่านี่มันอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว no ดื่มดื่มดื่มโอเคดื่มครับผมโอเคฟื้นพลัง stamina นะครับผมเรามีวิธีอื่นไหมเนาะที่แบบว่าให้เราเอ่อช่วยรอดไปได้พิธีกรรมมันทำไงด้วย โหดร้ายว่ะคนตัวตัวโหดร้ายเหลือเกิน โอเคมีตะเกียร์อ่าตะปูสังควาสโอเคไว้สลับแทงมันผมว่านะโอเคยันไม่ทำแล้วจะไปยัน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 อย่าดิกลัวแล้วอ๋อแค่นี้อ๋อแปะยันโอเคเนี่ยแปะไม่อ๋อกันไม่ให้เข้าอ๋อเนี่ยกันไม่ผ่านอ๋อ ยันเว็บกันประตูเน่นะผมโอเคเขาคงรู้ว่าเราควรจะว่าให้สอนเล่นก่อนนะผมให้ฝึกเล่นก่อนเจนนะคุณผีครับขอเราฝึกเล่นก่อนนะครับผม จะทดเล่นโหมดแบบว่าเวอร์ชั่นคนจริงนะผมตอนนี้ สยองมากโหทำลายไอ้นั่นเป็นบ้าเล่นเลยอะตะปูอีกแล้วเหรอผมเจอตะปูสองอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคนี่มียาเนี่ยโอเคโอเคโอเค อันนี้น่าจะกดเอ่อเนี่ยฉีดตัวเองได้อ๋อ ฉีดอืม หลบน่าสนใจนะผมว่าเนี่ยแล้วก็ฮิวเนี่ยฮิวเลือดฟื้นฟูเลือดได้นั่นเองนะครับผม โอ้โหเออเสียงคัตเตอร์อีเบลนี่ก็น่ากลัวที่เป่งเลยโอ้ เจ๊เจนนะเจเรารู้แล้วขอบคุณที่ให้เราปานีเรา โอเคอู้ตกใจอีเสียงบ้านเนี่ย ใจเย็นครับ อยากลองดูว่าเกิดเราโอดกดผิด หาของเจอทำไงกันแน่นะผมยังไม่รู้เลยนะผม มันหานานมากเลยเนี่ยเออขวาขวาขวาโอเค ใจเย็นนะครับค่อยๆเปิดก่อนนะครับผมเสียงใครวะเนี่ยครับ โอเคตะปูอีกแล้วเหรอ ตะปูเจอตะปูอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวนะ ไม่มีอื่นเลยเหรอวะ เจ๊ฟาดเจ๊โอ้เจ๊มีเกาะได้บ้า อะไรเนี่ยต้องใช้วิญญาณอ๋ออ๋อทุกคนตรงนี้ได้นะโอเคตรงรูปปั้น เด็กท้องโป่งแน่นอนโอเค อ๋อผมยังหาไอ้ธูปไม่เจออันนึงเลยเดี๋ยวนะเพราะที่ผมเห็นก็คือจะมีทางให้ซ่อน นิดเดียวโอเคนี่ธูปเจอโอ้เจอธูปพระเจ้าช่วยกล้วยทอดวางธูปปักธูปไว้ รักษาความสะอาดด้วยตอนที่เราปักธูปอ๋อ ต้องอยู่ โอ้อยู่ยาวๆโอเค เพราะว่าต้องมีคนทำหน้าที่ในการขัดขวางการเฝ้าของฮันใช่ไหมผมว่าน่าใช่นะผม อ๋อคือต้องว่ายยาวๆได้โอเคว่ายยาวๆ อ๋อนี่ไงโอเคโอเคโอเคอ๋อแล้วอ๋อ พอมันร่วงมาก็ใช้ตะปูโอเค นี่ไงแล้วก็แทง แล้วก็ว่ายต่อ ใช่ปะไงวะ นี่เนี่ยหูโคตรนานอ่ะ พระเจ้าเอานะออกมาแล้วก็ทำใหม่นี่ โอเคเอาต่อได้โอเคคือตอนทุบอ่ะต้องต่อเนื่องในนมให้เสร็จก่อนถึงจะถึงจะได้แต่พอไอ้ตรงว่ายเนี่ย คือใหม่เรื่อยๆได้อ๋อ โหมันไม่ง่ายนะเนี่ยผมว่าประเด็นคือมีห้องเดียวไงแต่ฝั่งฮันน่าจะเฝ้าได้ซ้ำผมว่าได้เจอห้องเนี้ย เว้นแต่ต้องหาของแบบมาครบครบเซตอ่ะอืมแต่ตัวละครชุบได้ปะใช่จะแล้วชุบตัวละครได้ไงต้องดูในเกมจริงนะผมว่าเป็นยังไงแน่นะผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันเล่นคนเดียวมันเลยว่าเสียเปรียบมากๆนะผมนั่นเองนี่เห็นไหม พิธีเสร็จหนึ่งอ่ะเสร็จหนึ่งอ่ะอุ้ย เพิ่งเสร็จหนึ่งอ่ะแก แล้วแล้วเราต้องทำอีกสองครั้งแก เนี่ยถูกอ๋อต้องไปที่อื่นใช่ ใช่ใช่แก มาลองดูว่าเจ๊เบลฆ่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเนี่ยดูสิโอ้นุ่นหน้าน้องเปื้อนเลือดโอ้ไม่ไหวแล้วฆ่าฆ่าเราทีฆ่าผมให้ตายดีกว่าแอเออ ดูสภาพน้องนี่คือหน้าแดงแบบอายเขินมาก โอ้ไม่เจ๊ฆ่าเจ๊ดาแดงอ้าตาย โอ้ โหดโหดโคตร ดุดันจังเลยเจตายเรียบร้อยนะผมเกียร์วิญญาณจะมีขึ้นมาเป็นวิญญาณได้นะผมถ้ารอดคนอื่นรอดอยู่จะยังยังยังมีโอกาสฟื้นได้ไงแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าไม่มีคนอื่นก็เลย ไม่เหลือแน่นะผมกำจัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้โอเคเล่นกับเพื่อนก็มีนะหนอมมี อี เอฟ พี ขึ้นแล้วก็ได้ไฮลาโมก็คือเป็นก็คือโลกาชาแน่นอนด้วย อ่าโอเคปล่อยเขาชนะไปกันนะผมเพราะตอนนี้แบบมันมันไม่ได้จริงคนคนเดียวยังไงก็ไม่รอดนะผม นะโอเคเนี่ยหม้อละโมบนะผมจะเป็นตรงเนี้ยในการแบบว่าใช้งานตรงนี้ได้ปะเอาไม่ไม่ได้เหรอไหนอะเมื่อกี้เราได้หม้อแล้วนะไหนอะ หม้อเราหาย มีร้านนี่ไงอ๋อร้านเหล็กไหลนี่ไงเราเอาแต้มเราไปซื้ออ๋อเสื้อผ้าลายเสื้อผ้าได้นะผม แต่มันไม่เห็นไกลๆอ่ะแก มันแบบมองไม่ชัดเลยกดดูไม่ได้นะโอเคโอเคผมลองเข้าเกมใหม่ปกตินะผมตอนนี้ได้แล้วนี่ไงอ่า ไปเจอคนทั่วไปแล้วนะผมโอเคมีติมกันมากมายติมเยอะเลยสวัสดีติมทุกคนนะครับผมเบลสองคนเดียวแล้วผมเป็นผู้เชี่ยวชาญการเล่นเกมนี้แล้วเรียบร้อยนะโอเค เราจะลองเล่นเจนดีกว่าผมว่านะโอเคลุงยามาสองตัวได้ มาเจนพร้อมโอเคมาแล้วแต่แบบเดียวนะผมว่าตอนนี้ในสำหรับตัว อ่าให้ลอง beta นะผมโอเค เริ่มมาก็เปิดหีบก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจริงต้องหลักต้องหาหีบอันน่ะหีบทำพิธีกรรมนะผมว่า โอเคแต่ก็เอาพวกนี้ไปเก็บไว้ด้วยกันนะเผื่อเจอผีกด E สิเอาโอเค มีลีลาหลักๆคือต้องหาหีบนั้นนะแล้วก็ตามอู้เดี๋ยวเดี๋ยวไหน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 เจ๊ อย่าเจ๊อย่าวิ่งก่อนนะโอเควิ่ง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 โอเคอาจจะจุกกันได้โอเคผมว่า ใช้งานได้โอเคเนี่ย มุดมุดมุดโอเคโอเคโอเคหวัดดีเจ๊เอามุดออกมาเจ๊เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีไม่ได้เดี๋ยวไง เออเจ๊ตามใครมาเจ๊ตามเรามาเจ๊ตามเรามาเจ๊ตามเรามาเจ๊อย่าเจ๊อย่าเจ๊อย่าฟาดเจ๊เดี๋ยวมันฟาดฟาดไม่ได้เดี๋ยวฟาดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดมุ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 ดโอเคไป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 รอดรอดครับผมรอดครับผมผมรอดแล้วครับ ดูทำไมครับเนี่ยทำไมครับ หนีผีดิครับหนีผีเจ๊เจ๊มันมาเจ๊เบลมันมาเรา ต้องหาธูปให้เจอก่อนนะผมต้องหาไอ้ ไอ้ทางที่เป็น นั่นแหละบักเก็ตเนี่ยนะผมที่เป็น ธูปเนี่ยโอเคอ๋อนี่นี่โอเคอันหนึ่งอยู่นี่เจอทุกที่แล้วนะผมครบแล้วผมรู้ตำแหน่งทุกที่ที่เป็นจุดอ่าหาธูปแล้วนะครับผม ปัญหาเหลือแค่ต้อง โอเควิญญาณข้างล่างเดี๋ยวนะอ๋อเนี่ยวิญญาณโอเค วิญญาณแล้วต้องช่วยเหลือวิญญาณนะผมขึ้นเนี่ยที่เห็นว่าน่าจะยังไม่ตายนะมีเวลาเหลือเฟือในการช่วยเหลือหรือ support บางอย่างเนี่ยนะผม วิญญาณโอเควิญญาณ เสียงบางอย่างวิญญาณนี่คือเนี่ยเก็บวิญญาณได้โอเคต้องไปเอาตรงจุดที่มีเด็กนะผมว่าน่าใช่ ตรงไหนวะ นี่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  เออเขาหยิบไปแล้วเขารู้ไหมเนี่ย เขาหยิบไปแล้วเขารู้ไหม นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ตุ๊กตานี้ตุ๊กตานี้ โอ้ย my god เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ๊เจ๊อย่าเจ๊ฟาดที่โดนอีกชิบหายแล้ว คนหยิบวิญญาณเขารู้ไหมเนี่ยทำอะไรกันแน่ถามก่อน เจ๊โอ้มีติดกอดด้วยอีบ้ามุดมุดมุดเท่าเท่าอย่าเพิ่งกูเกือบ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  โอเคเร็ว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 ย่อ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 เดี๋ยวย่อย่อย่อดิวะอีเชี่ยเลย ย่อติดอีกไออีบ้าโอเคเขาเกิดใหม่แล้วโอเคโอเคเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว ก็น่าจะรู้วิธีนะผมว่าก็เคยเรียนรู้ไปเออผมย่อไม่ได้มันมัน delay อ่ะเกมมัน delay นะผม ปัญหาคือการ delay เกมมัน delay มากมากๆแล้วผมหาทุกไม่เจอทีเดียว ไม่เล่นแต่เราวะเหมือนรู้ว่าเราเล่นเป็นอ่ะนะโอเครอเขาเปิดเปิดหีบนะโอเค คือเราโดนแย่งเปิดหีบโดนแย่งของ <laughs> โดนลากคนเดียวด้วย อย่างโหดร้ายอ่ะ โอเคมีแต่หีบปกติแล้วแล้วหีบนั้นอยู่ไหนเนี่ย ผมพยายามหาหีบไอ้นั่นนะ ไอ้หีบพิธีกรรมอ่ะที่มันจะมีธูปให้เราได้ไง จะได้ใช้ธูปทีแต่ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอหีบพิธีกรรมเลย กด E โอเคช่างมาละโยโร โยโรเถอะเอาเลย อันนี้คือมั่วมากโคตรมั่ว โอเคตึบซ้ายขวาขวาโอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เองเดี๋ยวก็ไหวโอเคเนี่ยธูปนะผมเก็บธูปมานะครับได้ธูปแล้วครับผมโอเคเราจะมีสี่อันเนี่ยเห็นทางซ้ายบนแล้วใช่ไหมสี่จุดที่ใช้ตะปูกับธูปได้ get แล้ว get แล้วโอเคโอเคโอเคก็ไปมีคนตายหนึ่งคนเนี่ยใช่ไหมมันขึ้นทางขวาบนมันเทาแล้ววะ <laughs> ไม่นะติมตายไปแล้วเนอะเหลือลุงยามสองคนกับเราเนี่ยนะ <laughs> โอ้ my god จะไหวไหมโอ้ my god โอ้ตกใจผีโอ้ยตายกูตายแล้ว โอเคต้องรีบไปชุบนะโอเค อ๋อผมมีติดสนะโดนแบกมานะผมว่าอ๋อเนี่ยใช่ปะอ๋อไม่ใช่เป็นเป็น เป็นเตะนะ ช่วยด้วยเราเราโอเคอ๋ออ๋อวิญญาณสีสีเทาผมว่านะผมที่ตายจริงกากบาทอ๋อโอเค ต้องไปหาตุ๊กตาโอเคแต่แต่ตรงนี้จะแหลกนิดนึงนะผมเนี่ยอืมแล้วก็ไหว้ขอให้เพื่อนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลับมาฟื้นแล้วนะโอเค ขอบคุณครับอู้ โอเคเนี่ยเลือดเต็มเลือดเต็มโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวตามตูอีกแล้วเหรอทำไมตามแต่ตูเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้ ผี อีเจนี่ก็ตามคนเดียวคนเดียวเลยอ๋อท่อปิดโอเคเก็ตแล้วถ้าท่อเขาเรียกอะไรโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายถ้าเกิดท่อนั่น โอเคปิดประตูเดี๋ยวปิดประตูโอเคถ้าเกิดท่อมันเอ่อเปิด <laughs> ยังไงวะผมชัวร์ไม่แน่ใจละมึนหมดแล้ว <laughs> กลัวกลัวมาก จะบอกถ้าเกิดท่อมันใช้แล้วมันจะใช้ไม่ได้ช่วงหนึ่งนะโอเค ตายแล้วยันยันยันกันผีได้ไหมเนี่ยอ้าตายอีกแล้ว โหดโหดเหลือเกินตายก็ได้ครับ แดงกันแล้ว อ๋อกระบาดแล้วจบเกมเนี่ย อ๋อโอเคจะมีนี่ไงเปิดตู้อ๋อโอเคถ้าเหลือคนเดียวผมว่าน่าจะหนีได้อ๋อ จะมีไอ้ ไอ้ตู้นิวรณ์อืม นี่ไงหนีคนเดียวโหไปนิวรณ์ได้เชด เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งอยู่โอเค ก็คล้ายๆดบดนนะที่แบบว่า แล้วคนเดียวแล้วท่อเปิดอะไรเงี้ยอืมนั่นเองนะครับผม หนีสำเร็จว่ะก็ถือว่าถือว่าถือว่ารอดใช่ไหมอ่าโอเคครับผม นี่ไงแต้มเราร้อยแปดหกโอเคแต้มหันนี่เยอะเยอะโคตรๆเลยแต้มหันนี่ขี้โกงมากเลยเนี่ย <laughs> โกงโคตรอ่ะเนี่ยดู activity แล้วทำอะไรไปบ้างนะนะผม โอเคมาได้เวลาเล่นรอบเป็นผีนะทุกคนเรื่องหนึ่งโอ้มือใหม่หมดเลยแก๊งมือใหม่มาให้เจเบลล่านี่เองได้เลยเจพร้อมถือคัตเตอร์พร้อมกระซวกทุกคนแล้วนะครับผมกดติ๊กถูกมาเราจะได้ฆ่านนนี่เอ็มชื่อเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็โอมกามิกันดีกว่านะครับผมมาดูว่าถ้าเป็นผีจะเป็นกันแน่นอนระบบผมฝั่งผีของจริงนะผมที่เป็นแบบว่าเล่นเป็นโหมดนี้จริงๆจังๆนั่นเองนะครับผมโอเคมาแล้วเจเบลแห่งโรงพยาบาลร้างมาแล้วค่ะยินดีให้บริการเริ่มมาก็ทำลายกันเลยผมมาที่ผมวิเคราะห์จากเกมแล้วเคลียร์ให้หมดแล้วนะผมว่าแล้วระหว่างรอจะมีไอ้ทางซ้าย skill delay อยู่เรากดน้องของตอนนี้ไม่ได้นะตามหาคนตรงนี้ไม่ได้นะผมแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างที่ขวางหน้าเก็บแต้มมันน่าจะมีแต้มทำลายเลยเนาะทางขวาจะมีแบบทำลายสิ่งของนู่นนี่นั่นมากมายไง ทำลายได้หมดเลยล่วงหน้านะผมมันโกงนี่ผมว่าน่าจะต้องปรับตรงนี้นะผมเรื่องทำลายของอะไรเงี้ยล่วงหน้า หรือไม่ก็ต้องมี delay ทำลายของวันนี้บ้างนะไม่งั้นมันก็โคตรโกงโอเคมีเสียงอ๋อมีหูด้วยนี่ไงตำแหน่งหูแล้วก็มีจะมีตำแหน่งสีฟ้าบอกจุดที่อ๋อตัวพิธีกรรมอยู่นี่ไงอ๋อ โอเค นะครับผมเนี่ยทำลาย <laughs> ล่วงหน้าจะได้แบบไม่มีเปิดปิดประตูซ่อนอะไรนี่นะผมจนกว่าเราจะหาตัวละครคนได้มี skill หาค่อยว่าทีนึงนะผมทุบให้หมดครับผมทุบให้เกลี้ยงๆอยู่ไหนกันแน่เนาะอยู่ฝั่งนี้ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบแวบ แวบแวบอ๋อนี่ไงเจอแล้วปื๊บไปแทงไปแหมจะไปไหน จะไปไหนแทงกระซวกติม <laughs> ติมมานี่ติมจะไปไหนติมนิ่งเลยติมนิ่งแล้วประหารติมไหมโอเคติมโอ้แทงติมไม่ตายแล้วแล้วติมก็ไปสู่โลกล่านพาลัยนะเองนะครับผม ศพแรกก็คือติมนี่เองประตูหัวต้องเปิดไว้ก่อนนะผมว่าใช่ไหมถ้าประตูเปิดไว้ทำลายไม่ได้อ๋อ นี่ไงเนาะโอ๊ยอะไรแหละอ่าได้ยินเสียงหวัดดี มาแล้วอ๋อกดอ๋อกด R คือการ warp ไปหาอ๋อ อ๋อ skill R ของตัว นี่คือ warp ตำแหน่งเปลี่ยนไปหาตำแหน่งอื่นได้ใช่ไหมอ๋อโอเค น่าสนใจเดี๋ยวกด shift โอเคนี่ไงเข้าสู่โหมดวิญญาณ เห็นเราเห็นทุกอย่างเราเห็นแล้วมีใครอยู่ไหนบ้างแป๊บเดียวโอเคอุ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอ่าแล้วก็ออกจากร้านนี้แล้วก็มาอยู่ห้องนี้ใช่หรือเปล่าอยู่ในตู้นี้ใช่หรือเปล่า ทำลายตู้อ่าน้องโลลี โลลีจะไปไหนโอ้ห้องนี้เต็มเลย ทั้งห้องไงนี่ว่าทั้งห้องไงนี่ว่าแฮ่ กระซวกเลยครับผมกระซวกน้องน้องโอเคเนี่ยมีคนจะช่วยตรงนี้อยู่ตรงนี้กันไหนวะนี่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 หนูหนูเจ๊ประหารเจ๊ประหารน้องนะแทงกันซวกน้องรัวๆอย่างเถื่อนรังแกน้องนะโอเคเมื่อกี้เห็นฝั่งฝั่งนี้ปะแวบแวบนะผมอ๋อนั่นไงเห็นแล้วแล้วอยู่ตรงนี้ต้องทำลายกำแพงที่ไปนะผมประหารทำลายกำแพงมาแล้วกระซวกไป ทำลายกำแพงต่อนะครับผม เกม เอ็ม พี โอ พี มากเลยผมว่าเราฝั่งผีเนี่ยโคตรโหดโคตรโกงวิญญาณน้องอยู่นี่นะโอเคโกงมากอ่ะโกงโกงโคตร กระซวกไป กระซวกรัวๆกลับมาแล้วเหรอวิญญาณน้อง น้องจ๋าน้องวิ่งติด เอาน้องหายอู้น้องหายตัวนี้น้องเป็นวิญญาณนะน้องน้องเป็นผีนะโอ้หวัดดีเอาอะไรมาสู้เหรอเอาอะไรมาสู้ประคำเหรอประคำเหรอไม่ต้องมาโดนประหารกันดีกว่านะผมประหารดีกว่าประหารดีกว่าเพิ่งเกิดมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยอ่าส่วนวิญญาณใครกันแน่ล่ะคะ วิญญาณเราใช่หรือไม่ เดี๋ยวก็วิ่งเหนื่อยโอเคไม่ต้องรีบนะผมเดี๋ยวก็ตามมันก็เหนื่อยนะผมเดี๋ยวก็เหนื่อยเอง เราก็ค่อยๆเดินกันนะผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับผมเปิดกรอบไว้เผื่อนะผมแล้วก็แทงกระซวกซวกดิ เนี่ยแทงโอเคตอนเปิดเกาะจะมีปัญหาเรื่องแทงนะโอเคไม่ควรแทงตอนเปิดเกาะนะครับผมโอเค เอ้า ไม่ไม่ไม่ทอดไม่ได้ไม่ให้ทอดเอาประหารไม่ได้เหรออีกแล้วเนี่ยกดไม่ทันอีกแล้ว อ๋อตายเลยโอเคตายเลยนะผมตายสองแล้วครับคนนี้มันวิ่งเก่งจังเลยอ๋อเดี๋ยวนะเขาหนีเดี๋ยวนะเขาหนีประตูเหรอ โน ไม่ไม่หนีไม่โอ้โหเออถ้าเป็นประตูเนี่ยลืมไปเนี่ยประตูโอเคเนี่ยประตูประตูม่วงนี่นะผมเอาหนีไปแล้วอ้า ไม่เป็นไร ได้สามนะผม หนีสำเร็จอ่าโอเคแต่แต้มนั้นจะได้เยอะนะผมไม่เป็นไรแต่แต้มเยอะก็ level up เร็วเนาะ โอเค แต้มไปเวลสามนะผม ได้หม้ออีกแล้วเนี่ยหม้ออยู่ไหนนะไม่เห็นเอาหม้อไปให้ผมเลย แล้วก็ up โอ้ยาวจริงสี่โอเค เวลไปสี่เวลเนาะข้ามไปสองเวลเลยนะผมเป็นเจเบลนี่คือเวลมาเร็วนะแล้วก็มีจะมี weekly quest อ๋อเนี่ยทำ quest นะนี่นะผมก็คือทำตามเงื่อนไขก็อาจจะได้ว่ารางวัลอันนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะผมแล้วก็หม้อละโม่ผมไม่เห็นกดได้ไหนหม้ออันนี้หม้อผมได้อย่างนี้ไหม โอเคต้องรีเกมใหม่เพื่อที่จะมันจะขึ้นหม้อละโม่ตอนที่รีเกมใหม่นะผม อันนี้อ่ะลองดูว่าเราเปิดกาชาหม้อละโม่เป็นไงบ้างนะผมอ่ะกดค้างไว้ กาชาออกมาโอเคได้โปรไฟล์นะผมมีโปรไฟล์แล้วก็มี โปรไฟล์อีกแล้วนะผมมีแต่โปรไฟล์แล้วนะ กาชามีเลดแล้วไม่รู้จะว่าไปนะผมไม่รู้มีเลดมี cover โอเค cover มีของน้องนะผม แล้วตอนนี้แค่ skin เนาะโอเคแล้วก็แค่เปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยอ่าพวกเนี้ยได้อ๋อเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่ต้องการได้อ๋อสติ๊กเกอร์ก็เนี่ยเอาลากอันแทนอันอื่นได้อ๋อเองนะผมตอนนี้จะมีแค่โปรไฟล์กับสติ๊กเกอร์นะผมว่าอาจจะมีชุดด้วยในอนาคตไม่ก็อาจจะมีแล้วก็ได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคผมลองเล่นใหม่อีกรอบนึงเนาะตอนนี้คือเอ่อเป็นรอบที่มีเพื่อนมาลองเล่นด้วยกันนะผมหนึ่งคนในนี้ก็คือมีเพื่อนคนเดียวแล้วก็ อ่าเนี่ยมันจะสามารถจะมาช่วยกันไหว้ได้แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วจะซ้ายบนจะขึ้นสีเขียวๆเองนะผม อันนี้รอบนี้ไม่ได้จริงจังมากกันว่าจะชนะแล้ว <laughs> ใช้เลย นะครับผมเนี่ยก็กดเรียกรวมตัวมาได้ให้ทุกคนมาช่วยๆกัน ไหว้แล้วก็เพิ่มแต้มการขอคำมาได้นั่นเองนะครับผม มันปัญหาตอนนี้อยู่ที่ว่ามันมีความแหลกนะผมในการเปิดประตูใช้ item มากๆเลย คือใช้ยากอะนะผมทำให้เล่นโดยรวมคือเล่นยากนั่นเองนะผมมันมีปัญหาส่วนของเซอร์ด้วย นะผม <laughs> มีมีอันนี้มีกด skill พลาด <laughs> พลังหายรัวๆต้องอย่างงกมากนะผมต้องกดดีๆโอเค ไม่งกมากกดให้แม่นๆพอแล้วนะเองนะผมอย่าไปทำให้คนอื่นพัง <laughs> โอเคปึ๊บปึ๊บโอเค ให้ได้โอเคก็พอแล้วผมเรียบร้อยครบสามถ้าออกจะปรากฏได้เดี๋ยวโอ้โหรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมาแล้วตอนนี้ทางหนีจะผมมาห้าทางนะมีทางซ้ายบนอยู่ห้าจุดนะผมต้องหาจุดออกให้ได้นั่นเองนะผมเอาอ่ะ <laughs> เสียดายตอนนี้ไม่ได้อัดจริงจังเท่าไหร่ไม่ได้พูดเลยนะผมตอนที่เล่นไม่นึกว่าจะผ่านไง <laughs> ตอนนี้ผีปานีแล้วเองนะผมต้องหาตู้เดิมนะผมว่าน่าใช่ในก็ทางซ้ายจะมีค่อยๆมีสีฟ้าเรื่อยๆอ่ะอาจต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นนะผมซึ่งผมไม่รู้กัน <laughs> อันนี้ใหม่มากสำหรับผมนะผม ออกข้างไหนเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยโอเคอ๋อมันจะออกออกไปเรื่อยๆอ๋อ ค่อยๆเปิดทีละทางอ๋อโอเคโอเคโอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วซึ่งไม่รู้จะมีใครหนีไปไหมตอนนี้นะผมมันหนีได้ทีละคนปะไม่ค่อยชัวร์นะเนี่ยตู้เปิดทีละอัน โอเคปะเนี่ยไปอ๋อทีละคนนี่ไงหนีทีละคนด้วย หนีทีละคนโอ้ my god แล้วเพื่อนผมหนีไปก่อนด้วย <laughs> โอเค เราต้องรอประตูอื่นนะทีละประตูมีห้าบานไงจะได้ไม่มีผีจะดักไม่ได้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเคข้างบนนู้นโอเค ผมจะอยู่ให้ว่าคนอื่นเขาหนีไปก่อนนะแล้วกันนะผม ตามสบายแล้วรอรอรอ รอรอจุดอื่นแล้วกันนะจุดนั้นมันมันไกลไปนะผม ผมดูก่อนผมต้องไม่วิ่งตอนนี้นะผมเพราะเก็บพลัง stamina ไว้รอจุดอื่นเกิดมาตรงนั้นจะเป็นจุดที่คนอื่นเขาออกไปตรงนั้นแน่ๆผมว่าอีกสองคนผมเลยจะไม่ไม่แย่งกันนะผม <laughs> ไม่แย่ง อ่ะรอเนี่ยเหลือเหลือแค่ โรลี่กับเราแล้วนะผม ผมจะทิ้งโรลี่ไว้ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ผมนะ โอเค จุดที่สามไหนฝั่งนี้ปะ ฝั่งนู้นเหรออีหู โรลี่น่าจะไปได้แน่ผมว่าชัวร์เลย ใช่ไหม เมื่อกี้อยู่ใกล้ฝั่งนั้นมากเลยอะเอ๊ะหรืออยู่ใกล้ตรงนี้วะ อยู่ห้องโอเคโรลี่ไปแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ทิ้งผมไว้คนเดียวเนี่ยได้ได้รอได้ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ผีไม่อยู่อ้าว ผ่านเหรอไม่รู้แล้วผมล่ะแล้วผมล่ะ ผีออกจากอะไรไว้ผีมาพี่ออก ยังไม่ไม่หนีเลยอะยังไม่ได้แต้มหนีอะ อุตส่าห์ใจดีให้คนอื่นเขาออกก่อน โอแต้มหนีผีเนี่ยนะ นะโอเคผมนี่ก็เป็นการ review Home Sweet Home Survive ใน part แรกในนมเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะมีโอกาสได้เล่นแบบ multi กับคนดูหรือกับเพื่อนๆไหมนะกันนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับnewzkungได้ใหม่ในอนาคตนะครับผมน่าจะเจอกันเร็วๆนี้ผมเกมนี้หนุกดีนะโอเค ก็เนี่ยแค่นี้ก่อนวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย